ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร วันนี้เปิดมาด้วยบรรยากาศของฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง รวมถึงนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่าในหลายพื้นที่ของพื้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงของบริเวณจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา รวมถึงในอีกหลายพื้นที่ที่แอดมินไม่ได้เอ่ยมานะครับ ที่บ้านของแอดมินเองเมื่อคืนนี้ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ได้เกิดฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประมาณ 30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็มีฝนรินๆปรอยๆลงมา เป็นระยะระยะประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็หยุดไปนะครับรวมถึงในอีกหลายพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ของบริเวณอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษก็เกิดน้ำท่วมขัง เส้นทางทางเข้าอนามัยอำเภอขุขันธ์บขส.ขุขันธ์ซึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย แต่ไม่นานนะครับ สถานการณ์ก็คลี่คลาย เข้าสู่สภาวะปกติภาพ ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวและข้อมูลข่าว จากเพจที่นี่อำเภอขุขันธ์และนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 44 จังหวัดในวันนี้ เตรียมรับมือฝนกันนะครับ โดยพื้นที่ฝน 44 จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากนะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียสส่วนยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ